โอเคผมก็สวัสดีนะครับผมทิ้งเที่ยงวันพฤหัสบดี 21 เมษายน 2565 นะครับ ก็จะรีวิวส่งงานหน่อยนะครับผมเป็น Nissan Almera นะครับผมตัวนี้น่าจะเป็นตัว EL นะครับ 2020 นะครับ หลังจากที่ฝน รอให้ฝนหยุดตกนะครับผมงานก็เดินต่อเสร็จเรียบร้อยนี่ก็พร้อมรีวิวให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบติดตั้งเพิ่มนะครับผมชุดพับกระจกมองข้างนะครับ นี่พับเก็บออโต้ให้เรียบร้อยเลยนะครับล็อกรถปลดล็อกรถนะครับนี่ก็มี ไฟเลี้ยวด้วยนะเพิ่มไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟเลี้ยว แท้ของศูนย์เลยนะครับ โอเค ข้างขวานะผมก็เหมือนกันนะครับ ระบบพับออโต้จะล็อกจากประตูก็ได้นะครับนี่ ก็ทำงานด้วยกันได้หมดนะครับ ครับผม มอเตอร์ที่ใช้ผมเป็นมอเตอร์แท้นะครับผมใช้มือพับได้นะ ไม่ต้องกลัวนะครับผมเรารับประกันให้เลย3 ปีนะครับ นี่นะครับผมระบบไฟก็ไม่ฟ้องไม่โชว์นะครับ นี่ครับ สวิตช์นะผมเป็นสวิตช์แท้นะครับผมสวิตช์แท้ตรงรุ่นเลยนะ กึกนี่ครับผมก็จะวิ่งหาของมันเองนะครับผมตำแหน่ง นะครับ ดูข้างซ้าย นะปรับเลนกระจกนะผมก็ ใช้งานปกตินะครับ ข้างขวา โอเคครับผม สวิตช์ผมเป็นสวิตช์แท้ผมมีไฟด้วยนะครับมันก็จะมีไฟ จุดนี้จุดนี้นะผมมีไฟเรือนแสงนะครับ เวลาเปิดไฟดีนะผมสวิตช์นะผมนี่สวิตช์แท้แน่นอนนี่เป็นสวิตช์เดิมนะครับเปลี่ยนออกตัวนี้เป็นกล่องนะผมที่เบิกสวิตช์มานะครับนิสสัน นะครับนิสสันมอเตอร์ โอเค นี่ก็เรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ก้อนพับมือนะที่เปลี่ยนออกนะครับ แล้วก็มีอีกอันนึงนะผมลืมให้ดู เซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ นี่ครับ ก็ตัวเซ็นเซอร์นะผมก็จะเอาไว้มุมด้านซ้ายนะมันจะอยู่ในระดับสายตาที่กำลังดีนะผมคิดว่านะ ก็เอาไว้ฝั่งซ้ายนะครับ โอเค จะเปิดไฟฉุกเฉินหน่อยโอเค ครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูเซ็นเซอร์ลูกค้าก็ เลือกเป็น4จุดนะครับ จุดนะครับผมสวยงาม โอเค นี่นะครับผมไฟเลี้ยว ติดสวยงาม นะครับ จะเดินอ้อมไปไหนนี่ นี่ครับผมนี่ก็ภาพออโต้นะครับ โอเคน่าจะ ไม่ใช่ปัญหานะครับ โอเคครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ผม VG โจไฟฟ้าผมช่างกอบชลบุรีนะครับ 085 454583 ครับผม ก็เรียบร้อยขอบคุณครับ